สวัสดีครับ ผมมิ้กออกหมายเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็มากับ
สวัสดีครับ ผมเปาเดินสำรวจป่านะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะทุกคน นี่นะ
เนี่ยพวกผมก็เอาของมาด้วยนะครับ
นี่นะ ก็จะเป็นพวกอ่าน้ำขนมนะทุกคน ที่เราได้เตรียมของมานะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าไฟชีตกลางฝนกลางฝนนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ขอขออภัยด้วยนะ พูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะพี่ทีอันนี้ก็จะเป็นค้อนนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเส้นลวดข้างในมีหมดเลยนะพี่ซีก็เดี๋ยววันนี้เราเนี่ยอ่าจะไปหาสองพ่อลูกกันนะทุกคนที่เขาเนี่ยอาศัยอยู่ในป่านะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาเนี่ยอ่าหนีสงครามมานะทุกคนนะหนีสงครามแล้วยังต้องมาหนีโจรอีกนะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวผมกับเพื่อนมิ้กนะอ่ากะว่าจะพาเขาเนี่ยไปหาที่อาศัยดีๆนะ แล้วก็เราเนี่ยจะสร้างกระต๊อบให้เขาอยู่อาศัยนะครับ ก็เราเนี่ยก็ได้เตรียมพวกอุปกรณ์มาหมดแล้วนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกขนมของกินนะครับ
นี่ครับ
ก็นี่เลยนะผมโอเคครับผม ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันแล้ว ก็ก่อนจะเข้าไปนะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมหน่อยนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ ไปถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปกันเลยไป
ไปกันเลยครับ
นี่นะทุกคน ผมกับเพื่อนนี้นะก็อ่าเดินเข้ามาในป่านะทุกคน
เดี๋ยวเราก็กำลังไปหาสองพ่อลูกนะครับ
เรากำลังจะไปหาของเขารู้นะ
เราก็เตรียมพวกขนมน้ำ แล้วก็พวกผ้ายางนิดหน่อยนะครับ ขอมาเตรียมทำกระต๊อบนะครับ ทำวันนี้น่าจะไม่ทันครับเพราะว่าเรามาก็เย็นแล้วครับ
ขนม เพื่อนนี้ก็ได้อ่าได้เตรียมไปที่กลางฝนมานะ เพื่อที่จะสร้างกระต๊อบให้สองพ่อลูกนะ เดี๋ยวอ๋อนั่นก่อไฟอยู่นู่นนะนะดูดิ
เป็นไงครับสองพ่อลูก
เขานั่นก่อไฟอยู่นู่นใช่ไหม
ว่าไง ใช่ฮะ
ส่วนเขานั่นอยู่นู่นนะ
เขาอยู่นู่นกันครับ
ไปเดี๋ยวเรานะเข้าไปดูใกล้ๆ
ไปกันครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะเผื่อเขานี่หิวข้าวแล้วนะทุกคน
เราก็ไม่ได้เอาอะไรมานะครับ เอามาแค่พวกน้ำขนมแค่นั้นครับ
โจตาวิเมีย
ให้เพื่อน เพื่อนเปาคุยกับเขานะครับ
ฮะตาวิเมียเออทุกคนเขานี่หิวข้าวนะดูดิเนี่ย
ว่า
เขานี่หิวข้าวมากเลยดู
ใช่
ดูเขาคุยกับลูกเขานะ
พวกเราก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ
นี่เราได้เตรียมพวกของมา
เอาแค่ขนม
เยอะอยู่นะ
แต่น่าจะพอกินอยู่
นี่ดอออกลัว นึกพูดดออกลัว
อืม
กินนะทุกเพื่อนเดี๋ยวเอาของนะเอาไปให้เขานะ เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยทุกคน เพื่อนนี่ก็กำลังจะเอาของนะไปให้ พ่อลูกนะ ดูว่าเขาเนี่ยน่าสงสารมากนะทุกคนนะ ก็ฝากติดตามเพื่อนนึกด้วยนะตอนนี้เพื่อนนึกก็กำลังจะทำคลิปอยู่นะทุกคนนะ ทุกคน ที่เขาเนี่ยอาศัยอยู่ในป่านะคนที่ไม่มีอะไรนะเราก็จะช่วยทุกๆคนเลยนะทุกคนนะ
เขาน่าจะหิวนะเพื่อน
เราจะ ใช่เขาน่าจะหิวจริงๆ ก็เราเนี่ยเจอใครในป่านะครับผมเนี่ยช่วยทุกคนนะครับ
ดูดิหลังแดงหมดเลยยุงกัด
ใช่ยุงน่าจะกัดนะทุกคนนะก็เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะต้องซื้อยากันยุงแล้วก็เอาพวกเสื้อแล้วก็ทำกระต๊อบให้เขาอยู่ดีๆนะ เขาก็ได้ก่อไฟไว้ด้วยนะทุกคน
พวกเราลืมเอาข้าวมา
ใช่
อืม
แต่เขาก็เราก็เอาขนมมาให้เขาก็พอสมควรอยู่เขาก็น่าจะ ก็น่าจะรอดไปมื้อหนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเนี่ยเอาข้าวมาให้เขานะ ดูกินกันใหญ่เลยนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาตัดไม้ช่วย ช่วยต่อเติมกระต๊อบนิดหน่อยปะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้เตรียมพวกอันนี้มานะไหนๆ
อืม
เดี๋ยวขอดูนี่นะเราก็ได้เตรียมพวก ค้อนมานะทุกคนนะเอาไปชีมานะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำ ที่อาศัยให้เขาอยู่นะทุกคนนะ นี่นะแถวๆนี้เลยนะผม เพราะว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะทุกคน
นี่ครับ ได้เตรียมอุปกรณ์มา ไว้ทำกระต๊อบ หรือไม่ก็ขัดห้างเล็กน้อยครับ เพื่อหลบฝนหลบแดดได้แค่นั้นครับ เราไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับ
ไปนึกเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาตัดไม้กัน
เดี๋ยวไปหาตัดไม้แถวๆข้างหน้านู้นนะ
อืมเดี๋ยวเราหาตัดไม้มา
แถวๆข้างนู้น
วางไว้นิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาค่อยทำทีละนิดทีละนิด ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาไม้กันนะ
วันนี้จะทำ
ดูพอจะพี่วะ อย่าละคืนนะสิวะ
เน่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  เน่เน่เน่ดับเลยดับเลย
เอ้ยคือก็อย่าให้ดูวะวะ
แม่เน่เน่เน่
ไป
กระต๊อบนี่ วันนี้พวกเราน่าจะทำไม่ทันแล้วนะ
ไม่น่าจะทำ
อืม
ไม่น่าจะทำทันนะทุกคน เพราะตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะ
แต่เราเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะ
ใช่พวกผมเนี่ยเอาอุปกรณ์นะขึ้นมาให้เขาก่อนนะ
ต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังก็ มาทำใหม่
ไปเดี๋ยวเราไปหาดูแถวๆข้างหน้านู้นกัน
เท่านี้ก็มีนะครับไม้แต่ว่าเป็นไม้ใหญ่เราไม่ได้เอาใหญ่ขนาดนั้นครับ ไม้แข็ง เราก็จะหาไม้ พอดีพอดีนะครับ มันไม่ใหญ่มากนะครับ มีดเราก็ไม่ได้คมนะครับ ต้องตัดไม้พอดี ผมว่าผมเจอแล้วนะครับ พอดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ มีดยังไม่คมเลย เราก็ตัดไม้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวก็ไปหาสองพ่อลูกกันนะครับ ไปครับ
ไปก็เดี๋ยวเราเนี่ยอ่ะจะยกไม้เนี่ยอ่าไปหาสองพ่อลูกกันเลยนะทุกคนนะ ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงสองพ่อลูกแล้วนะครับ เราได้ไปตัดไม้มาสามลำนะครับ นี่ครับ ไปกับเพื่อนเปานะครับ
นี่ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะ ทำที่กางร่มให้เขานะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไม้เนี่ยพาดไว้เขาก่อนนะครับกันไว้เผื่อฝนตกนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราจะทำให้เขาเลย
มันจะไหม้แบบนี้ ผมมาแค่นั้น นี่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ ทำ
ไฟชีดให้เขานิดหน่อยนะทุกคนกันฝนกันแดดไว้นิดหน่อยก็ยังดีนะ
เพิง ใช่ครับ ทำไว้ชั่วคราวนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะมาทำให้ดีกว่านี้นะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราทำแค่นี้ไว้ก่อนนะกันฝนไว้ให้เขานะเผื่อฝนเนี่ยจะมานะเพราะว่าตอนนี้เราดูเหมือนฝนเนี่ยจะตกนะทุกคน นี่นะครับผม
นี่นะครับสองพ่อลูกก็ได้อยู่ข้างในแล้วนะครับ เราได้ทำแค่ชั่วคราวนะครับเผื่อเขาจะย้ายนะครับ
ใช่ครับผม
เราก็หา
ก็เดี๋ยวเรามาจะเราจะมาทำให้มันดีกว่านี้เพราะว่าเราทำแค่ทุกชั่วคราวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำให้มันสมบูรณ์
ใช่ ใช่ เพราะว่าอีกอย่างมันก็จะมืดแล้วด้วยใช่ป่ะเพื่อน
ใช่อันนี้มันจะมืดแล้วไงเราก็ทำไว้ชั่วคราวแค่นี้แหละ
ใช่ครับ
อันนี้การฝนไว้ดูเหมือนว่าฝนเนี่ยจะตกนะทุกคนเราก็ต้องทำไว้นะครับ
ใช่ มันเริ่มมืดแล้วครับ
นี่นะโอเคครับ ก็สองพ่อลูกนี่ก็ได้กินขนมไปหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอีกสักพักหนึ่งนั่งกันอีกสักพักหนึ่งเราก็จะกลับบ้านกันละเพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งทำอะไรเสร็จมาเหนื่อยๆนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะพักเหนื่อยกันแป๊บนึง
โอเคครับ นี่ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับอีกไกลนะทุกคน
มันก็ดีขึ้นนิดหนึ่งนะเพื่อนเปานะ
ใช่เราแค่เอาไว้ชั่วคราวเฉยๆเพราะว่าเรามาเนี่ยก็ใกล้จะมืดแล้วไงเพื่อน
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อเติมให้ดีกว่านี้ทำให้ดีกว่านี้ นี่เราแค่ทำให้เขาชั่วคราวเฉยๆนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อเดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาให้เขาด้วยนะ
แถมแถวนี้ก็น่าจะไกลโจรนิดนึงด้วยนะ
ใช่ตรงนี้โจรไม่ค่อยมานะ น่าจะปลอดภัยนิดนึงนะ ตอนนี้นะเพื่อนนึกก็ได้เอาไฟชีตมา สร้างต่อสร้างให้เขาไปก่อนนะนิดนึงนะทุกคนนะพอตอนนี้เราก็ได้เอาไม้พาดไว้แล้วก็เอาไฟชีตเนี่ยครอบไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำให้มันดีกว่านี้นะทุกคนนะอันนี้เราแค่ทำแบบ
ใช่ใช่
กันฝนไว้นะเป็นพื้นฐานไว้ก่อนทุกคน โอเคครับ ไปเดี๋ยวเรานั่งกันอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกลับกันเลย
ใช่
นี่นะครับผม เขาเนี่ยอยู่กันข้างในกันสองคนนะทุกคนนี่นะ ก็เพื่อนหนึ่งได้ได้เอาข้าวเอ่อได้เอาขนมกับน้ำนะครับมาให้สองพ่อลูกนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เราก็ได้อ่าต่อเติม ไฟชีตให้เขานิดหน่อยนะทุกคนเพื่อกันฝนให้เขานะครับเพราะว่าสภาพตอนนี้เหมือนอ่ะเหมือนฝนเนี่ยจะตกนะทุกคนนะ ก็ผมกับเพื่อนหนึ่งเนี่ยก็เลยกางไว้ให้เขานิดหน่อยนะก็เดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเนี่ยจะมาต่อเติมให้เขา ใหม่นะทุกคนนะมาต่อเติมให้มันดีกว่านี้นะเราจะทำให้เป็นกระต๊อบลูกร่างดีๆเลยนะทุกคนนะ ก็ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมาเนี่ยใกล้มืดแล้วนะทุกคนนะเราก็เลยทำได้แค่นี้ก่อนนะ นะดู
สองพ่อลูกก็ได้ที่หลบแดดหลบฝนนะครับ
ครับดีจัดเลยนะทุกคนนี่นะใต้ต้นไม้นี่เลยครับผม
เดี๋ยวพวกเราก็จะมาหาเขาบ่อยๆนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเยี่ยมเยียนเขาตลอดบ่อยๆนะ นี่นะทุกคนน่าอยู่มาก นี่เย็นเลยนะทุกคนบรรยากาศนี่เย็นเจี๊ยบนะ
ใช่
มาจ้า มาจ้า
เอ
เนี่ยผู้คว้าเนี่ยอาสาวกุนี่เหรอ ฮะ
อาจารย์เออ คุณนี่
คืนนี้เหรอ
เอ
ลูกชายเขาเนี่ยอายุประมาณ หกขวบนะทุกคนนะผมเนี่ยได้ถามพ่อไปนะว่าลูกชายเขาเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเขาบอกหกขวบนะครับผม นี่เลยนะ
ให้เพื่อนเป่าคุยกับเขาครับ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้เขาเนี่ยอาศัยที่นี่นะเพื่อนหนึ่งนะ
ใช่
ตรงนี้ก็ปลอดภัยดีนะทุกคน นี่ ก็ตอนนี้เราเนี่ยจะกลับแล้วนะพี่จีนะ
เราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
นี่นะผม ก็เราเนี่ยสองคนนะครับ ใช่ก็
อุปกรณ์เรานะ
ฟ้าเริ่มเย็นนะฝนมันจะตกนะพี่คืนนี้ฝนจะตกแน่ๆนะ ก็ทำให้เขาชั่วคราวนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยมาเนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อเติมให้เขาใหม่นะไปเดี๋ยวเราเนี่ยกลับกันเลยนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเก็บอุปกรณ์เก็บของกันก่อนไป
ไปเดี๋ยวกลับก่อน เสร็จเสร็จเสร็จแล้ว
มันโจอยู่กี่วะมันโจ
Me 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 W W
เออแค่เกิดอะไรแฮวะ
Me
เออกูเนพวกว่าเออ
me me
เออเอออย่าเลยวะ
me
บางเขานะระวังจนโจรเยอะอยู่ด้วย
เออ เนโอเนปลุนตาวะ
we.
ไป ไปทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันแล้วผม
เดี๋ยวผมกับเพื่อนเปาก็จะกลับแล้วนะครับ
เกือบมืดนะ ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันข้างนอกครับผม เรารีบออกจากที่นี่กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะทุกคนนะเราจะต้องเดินทางกลับอีกไกลเลยนะ ไปนึกไป เราเดินป่าลึกพอสมควรนะครับผม
เดี๋ยว พวกเราก็จะหาโอกาสมาหาเขาบ่อยๆนะ
ใช่ ไปทุกคนเราเจอกันข้างนอกครับผม
จะมาเดี๋ยว ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ นี่นะครับตอนนี้ผมกับเพื่อนเปาก็ได้ออกมาจากสองพ่อลูกแล้วนะครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ผมกับเพื่อนหนึ่งนะครับได้อ่าได้ไป กางไฟชีตให้เขานะได้ทำกระต๊อบให้เขานิดหน่อยนะทุกคนก็เราเนี่ยได้กางไฟชีตกางฝนให้เขานะครับเพื่อการฝนคืนนี้นะทุกคนนะเพื่อฝนจะตกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็โอเคผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะทุกคนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยกลับกันเลยไป
เดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับ
ก็สำหรับคลิปวันนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม